คนอย่างฉันถูกยอมจริงกว่า
ฝนตก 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 เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไอ้ชิตะ ชิตะ นายนี่นะ นี่มานั่งตากฝนทำไมเนี่ย นี่ นี่มานั่งด้วยคนด้วยกัน มาชุ่มชื้นด้วยกันสิ
เออ นี่น้ำขิง มาทำไมเนี่ย คนกำลังตากฝนอยู่เลย ชุ่มชื้นมาก
แล้วนี่นายไม่ไปหาแฟรงค์เหรอ
อ๋อ คือว่า เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันนะ พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยอ่ะ เอาฝนหยุดตกแล้วนี่นา คือพอดีว่าคู่หมั้นของแฟรงค์เขากลับมาแล้วสิ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ฉันยังรักแฟรงค์อยู่เลยนะ เฮ้ย แล้วคู่หมั้นเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาถูกหมั้นด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แล้วฉันล่ะ ฉันต้องเลิกกับแฟรงค์สินะ เฮ้ย ฉันยังไม่ได้เคลียร์กับแฟรงค์เลยอะ ทำยังไงดี
ไหนไอ้ผู้หญิงหน้าด้านนั่นไหน มันทำให้เพื่อนของฉันเสียใจใช่ไหม มันต้องโดน เจอน้ำขิงไหนเป็นไง นี่ทำอย่างนี้กับเพื่อนฉันได้ไง เอาแฟรงค์คืนมาให้ได้เลย
น้ำขิงใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าทำอย่างนั้น ใจเย็นๆ กลับมาก่อน
ให้ฉันใจเย็นยังไงล่ะ มันทำเพื่อนสุดที่รักฉันอย่างนี้ เฮ้ย โดนยายนี่สินะ ที่ชื่อโซเฟีย นี่เธอ
นี่ใครมาเรียกฉันน่ะ เอ้ย อุ๊ย ตายแล้ว นี่มันเพื่อนของแฟรงค์นี่นา
แกใช่ไหมที่จะคิดแย่งแฟรงค์ไป
ถ้าใช่แล้วจะทำไม ฉันไม่อยากให้เขาเป็นเกย์นี่
ทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันอาจจะไปแย่งเขาเหรอ เจอยายขิงมาเป็นไง
อ้าย นี่แก แกทำอะไรฉัน โอ๊ย ตายแล้วยายโซเฟีย โอ๊ยสงสัยต้องไปบอกคู่หมั้นแกแล้ว นี่แก แกรู้ไหมฉันเป็นใคร นี่ตบสักหน่อย
เฮ้ย แกตบฉันเหรอ แกกล้าตบฉันเหรอ เฮ้ย
โซเฟีย
ขิง
ทำอะไรกัน
โอ๊ย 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 อ๋อ แฟรงค์
เออ ไอ้คิตะ นายมาได้ยังไงอ่ะ นั่นยายขิงมันทำร้ายโซเฟียนะ ไปห้ามมาสิ
นี่คุณลุงคะ รู้ไหม ยายเนี่ยที่ชื่อขิงอ่ะ มันทำร้ายหนู มันผลักหนูตกน้ำค่ะ หนูยังไม่ได้ทำมันก่อนนะคะ
ค่ะ หนูยอมรับนะคะว่าหนูเป็นคนทำจริงๆ แต่ว่าแฟรงค์อ่ะเขามีแฟนแล้วนะคะ แล้วจะมาให้หมั้นกับโซเฟียได้ยังไง หนูไม่ยอม
คุณลุงครับ แต่ว่าผมรักแฟรงค์จริงๆนะครับ
มันคือความจริงนะครับพ่อ ผมรักชีตาจริงๆ ขอให้ผมได้คบกับชีตาต่อได้ไหม ผมไม่อยากหมั้นกับโซเฟีย ขอร้องนะครับ
ได้หรือเปล่าครับคุณลุง ผมเป็นเกย์กับแฟรงค์ ผมรักแฟรงค์นะ
ได้ยังไง ฉันสั่งเหรอฮะ เฮ้ย ฉันให้โซเฟียหมั้นกับแฟรงค์ไม่ใช่แก เฮ้ย ไปโซเฟีย แฟรงค์กลับ ชิตะ นายโอเคไหม
เออ แล้วอีกอย่างนะ เธออย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขาล่ะ นั่นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
เออ ขอโทษด้วยนะชิตะเฮ้ยฉันเข้าใจแล้วล่ะ
ไปด้วยขิงรอก่อน
นี่ฉันพานายมากินขนมนะเนี่ยร้องไห้ทำไมฮะ
กินขนมมา อร่อยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห ร้องไห้อย่างเด็กทารกแรกเกิดเลย สมองปกติปะเนี่ย พาไปโรงพยาบาลนะ เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เอง โอ้ย กินดีกว่า ไม่ต้องร้องไห้หรอก
เออคิดถึงแฟรงค์นี่นะ เออเธอไม่เข้าใจฉันหรอก เออไม่เอาอะไม่อยากเลิกกับแฟรงค์อ่ะ
ไอชิตะปกติปะเนี่ย